สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว วันนี้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีสิได้ยังกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดหยังกินครับสิพามาเบิ่งกันครับผมเฮ็ดหยังกินเนาะครับวันนี้
อ๋อ ครับครับ มื้อนี้ว่าสิต้มไก่สู่กินโอ้ต้มต้มต้มสู่ไก่กิน
โอ้
โอ้
<laughs> ต้ม
เออต้มไก่สู่กินเถอะเนาะ ก็
โอ้เลยครับซองก่อน
นักดนตรีเฮ็ดกินกันเองครับเออ้อาหาร
โอ ไก่จักตัวครับนี่คือหลายแค่นี้
บ้านๆโอ้ไก่สามตัวครับมีแต่ตัวแม่ครับตัวผู้บ่เอาครับนักดนตรีคารับ
โอ้ คัดพิเศษเอาแต่ตัวแม่
อืม เอาแต่ตัวแม่ เพราะนักดนตรีมีแต่ผู้ชาย
โอ้ มีไข่ป่ะครับนี่
บ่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 ได้ซื้อไข่ครับซื้อไก่เลยครับซื้อตัวมัน
อ๋อซื้อไก่เพื่อได้ไก่ได้ไก่อันลูกติดเด้อล่ะ
ไข่ เออ เอา ไข่บ่เอาครับเพราะว่ามัน
ไก่หลงดิพ่อไก่หลงพอมากกว่าไก่หลง
โอ้อันนี้ไก่บ่ไก่หลงเด้ผู้สาวซื้อเด้นี่
<laughs> ไก่ผู้สาว
คือคือไก่นี่เป็นไก่แม่
ใจไม่จักเดือน
แล้วก็ มันใหญ่มาขาเลยมันจะเลยผ่าน การ
โอ้
ปลาซิ่ง
ยังก่อน
ไก่ไก่ยังซิ่งอยู่
เออยังเสียงอยู่นักดนตรีสิได้เปิด
เลยสีรสชาติสีแซ่บเป็นพิเศษเนาะครับอืม
เออเป็นงานพิเศษ แซ่บ
ไก่สาวเอิ้นไก่สาวไก่แม่สาว
ไก่ไก่แม่สาวเออไก่แม่สาว
ครับ
ไก่เด็กน้อย พี่พอขอตัวจริงเพียเพียเพีย
อืม โอ้พ่อครัว
อันนี้ถ่ายกินอย่างเดียว
โอ้นี่ครับพี่น้อง
สั่งมันตึงดิ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ตอนข้าอยู่ว่าไปย่ำหนาว
โอ้ครับพี่น้องสิพามาส่องเบิ่งสาวๆเขาเฮ็ดหยังน้อสองสาว ประกาศเฮ็ดหยังน้อ
สอนฮวกจ้า
โอ้สิห่อหมกฮวกไปฝากป้าบ่
แม่น
โอ้เป็นดาโอ้
นี่นะคะ
บักหลายเลย
หวกนะคะโอ้ลูกออด
โอ้หลายหลายหลาย
ลูกออดเขียดจะหน้าหน่อย
ลูกออด อืม เอาไปเฮ็ดหยังนี่ไปเลี้ยงบ่เนาะ
แม่นจ้าไปเลี้ยงเพาะพันธุ์ก่อน
เลี้ยง เลี้ยงให้ใหญ่แล้วก็เฮ็ดเขียดตากแห้งนำดิโอ้ยในการในการ
เลี้ยง ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
ธุรกิจเราต้องปังปัง
ธุรกิจพันล้านตอนนี้
เดี๋ยวต้องรอสักพักนะคะ เดี๋ยวมันจะลอยมาตักขึ้นค่ะ
โอ้นี่
มันก็จะเด้นดอกแดกดอกแดกดอกแดกอย่างนี้นะคะ
โอ้หลายอยู่หลายอยู่
กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก
โอ
หลาย้ เราจะเอาไปเลี้ยงก่อนนะคะ ลงไปลูกลงไป นี่อีกบ่ เบื่อละ นี่อยู่นี่บักหลายเลยนอน
เอาโศกเดียวโศกเดียวบ่เบิดจักเทียนี่
มา
หลายหลายโอ้โห
ได้อีกแล้วนะครับท่าน
หลายหลาย
แสดงว่ามันมาขายหลายอยู่ด้วยนี่
หลาย
เดี๋ยวฝนตกอีกก็มาขายอีก
ฝนตกอีกก็คือเก่าอีก
เราก็มาเก็บอีกเนาะ
เนี่ยมันตายหลายขวากแล้ว
เพราะว่ามันน้ำแห้งเนาะ แห้งก็มาแห้งก่อนตายก่อน
กินแล้วหน้าไงลายสู้น่ะ
โอ้ยเบิ่งไปเบิ่งต้มไก่ก่อนวันนี้
ที่แซ่บบ่แซ่บนี่รอติดตามครับตอนนี้กำลังสิต้มเครื่องอยู่
เออจังสันแม่
ให้น้ำมัน
สุรพจน์แม่เป็น
ออกเล็กน้อยนะครับอ่านี่ไก่ครับนี่คัดเอาแตะไก่ตัวแม่ครับไก่ตัวผู้มันบ่แซ่บ
แม่นครับ
อ่ามันต้องเอาไก่ตัวแม่อย่างเดียว
คำเดียวกัน
เดี๋ยวครับ
คำเดียวกันกับคำเดียวกันกับคลิปแรกไก่แม่สาว ไก่หมดกระเทยกระเทยหมดนี่ละ
เฮ็ดแจ่วหรือเอาลงครับนี่
ไอเอาลงหม้อครับ
เขามาเลี้ยง
อันคลิปเลี้ยงว่าอยู่นี่แล้วนะ
โขลกให้มันหอมๆใส่กันนั่นสิ <laughs> คิดว่า
ตะไคร้หัวหอม
นี่ครับ
ยิ่งยิ่งยงยอดหัวน้ำดังยอด คนสุรพลไปดังยอด
โซ่ก็น่ามา
เตเมียโซ่มันแนว
เมียโซ่งูได้ว่าติ
เออเป็นดังใจ
อ้าวจ้างไอ้แป๊ะคือไอ้คนงานไม่บาทเนี่ย
จักเออนี่นี่มึงจังว่าบัดให้เขาได้ว่าให้ระบาด
หารครึ่งเหรอ
ก็ไปทางขางเงี้ยเลยนะไปฮะ
บ่บ่เทียนสิพาไปอยู่เทียน สิเสื่อน
เพราะทางทางเขาเขียน
อันนี้ให้
ทางเขาเขียนแปรซ้อมดังแม่กูว่าพุ่นเขาเปิดไฟผีหลอกกูว่าว่าตลอดย่างไก่หัวกาไก่บ่ได้เออเออว่าแต่เมียแต่มุ้ยคนเร็ว
ครับใส่ผักอยู่ มันจะค่อยหอมอาใส่กินผักน้ำ
พ่อบอกว่ากูลองฟังดู มอไซค์ตัวรถใหญ่มากเลย
อ่าผมมาปรุง
ตอนนี้กำลังล่ออันนี้ครับเดือดกระคักผักซุปครับ ให้เครื่องออกครับค่อยเอาไก่ลงครับพี่น้อง
สีอยู่แล้วยังไงกัน
คันละร้อยสองร้อยกูว่า
เอาครับพี่น้องครับ เพราะว่ากลิ่นต้ม <laughs> จวดซะเหลือเกินครับพี่น้องก็เลยใส่แมสแล้วก็ใส่หน้ากากครับอีกชั้นหนึ่ง แบบ ขึ้นมาเลยครับ โอ้จวดขนาด แบบฮาซิวฮาซิวเลยครับเพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้ปรุงครับ โอ้ ผักกำลังสิสุกครับ รออีกสักครู่ เพิ่มขนอก้อนแล้วก็เอาไก่ลงมานี่โอ้ยครับพี่น้อง อืม เป็นไดเนาะสองสาว กำลังตักลูก เขียนลูกง่วงอยู่ครับพี่น้อง โครงการพันล้าน พอแน่นะครับเผื่อเลี้ยงไปเลี้ยงมาเขียดแพร่วันนี้ แพร่หลายเป็นอาชีพเสริมขึ้นมาอีกอาชีพหนึ่งเลยครับ ครับ ผู้ปรุงมาแล้วครับ ผงนัวกำลังจะลงไปครับพี่น้องผงนัว
ใส่เลย
โอ้ผงนัวลงไปแล้ว
พวกเฉียด
ตอนนี้กำลังขั้นตอนตัวนี้ก็ ใส่ไก่
ทอดไก่แล้วครับโอ้ไก่สิลงไปแล้ว
โอ้ยมันก็สิบ่ล้นบ่เนี่ย
แม่แม่นครับ โอ้ล้นแน่นอนผมว่า
ล้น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 นี่เนี่ยไม่ได้แกงสองเทียบต้มสองเทียบ
ไม่ใช่ได้ต้มสองหม้อวะ
อืมต้มสองหม้อคักๆนี่
นะครับลองเบิ่ง
ต้มสองหม้อ น้ำก็ล้นแล้วเนี่ย
ล้นแล้วล้นแล้ว
เดี๋ยวต้มอีกหม้อนึง
มึงงั้นกัด
ครับไปแบบครับ
มึงงั้นกัดแบ่ง โอ้ครับเต็มก่อน
ต้องใส่กะละมังครับ
หม้องั้นกัดให้
ต้มใส่กะละมัง
ให้น้ำลดก่อนค่อยเติมบ่
เออ
นะครับพี่น้องไก่ ไก่ลายกว่าหม้อครับหม้อน้อย
แปะแปะขี้มาแปะขี้ไปหอดใส่บัวหัน
หม้อน้อย อืม
พ่อคอยมันก็ยังแปลกๆนะ
โอ้น้
ยังยังยังว่าถึงเวลา
ำน้ำกระเทียม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าเออพอท่านดิ
เป็นไง
ลูกเมาแล้วนี่จะมาเด้อ
ไข่ก้อนไข่ก้อน
ผักอะไรอ่ะ
ผักใบผงชูรสครับ อยู่หน้าบ้าน
เป็นนึ่งมันปอดอกเองว่ะ
อยู่หน้าบ้านเฮาหลายลายใบผงชูรส
ยุ่ง เอออันนี้มันจะเป็นเขียดหอดได้
มันไปเขียน
จะไปเลี้ยงใส่ก่อนดิผู้ผู้ใดสิเป็นผู้เลี้ยงเหรอ
เนี่ยหน้าหอครับ มีถังอยู่มีมีแล้วถังหนึ่ง
เลี้ยงเลี้ยง
ถังหนึ่งเป็นเขียด
ไม่ใส่ด้วยพระบุญน้อยนะ
เขียดตะปาดถังหนึ่งมีแล้ว โอ้น้ำปลานัวลงไปแล้ว
เพราะมันปรุงขาแล้วโอ้ยอุ้ยนี่
ยังเป็นหางอยู่
นี่ผักหน้ามันจ้ะ
ต้อง ก็ตอนเรียน แล้วเขาเรียน
ต้องไปหาคามาอีก
พอดินี่เอาน้ำออก
ขนาด
พอมันปรุงขาเราเอาน้ำออก
ขนาดที่ตมยังอยู่ได้
อืม
เอาน้ำออกแล้ว
บ่ต้องเปลี่ยนดอก
แห้งเลยเอาดินใส่
ที่นี่เรา
ผักบอกผักบุ้งพวกเขียดจะหน้า
อืม จวด
โม่เนาะ
เพิ่มอะไร เพิ่ม
หม้อนึงอีก
เออ มีหม้อสอง
มีคาป่ะ
ชิมจวดไม่จวด
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานพี่ แล้วค่าของงานอยู่ที่ใครล่ะ
เยี่ยม
ที่เงิน
ข้าวของงานที่
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน
ผลของงานค่าของงาน
แล้วค่าของงานอยู่ที่ผลของใคร
ผลของคน
ค่าของคนที่ค่า
งงกับคำถาม
อืมเห็นบ่
โอ้
ครับประสัน
ปรุงแล้วปรุงแล้ว
บ้านเรากับฝรั่งมาเว้ากับคนต่าง
ต้องได้ลงสองชุด
ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
ฮ้อน
ตั้งหุ่นเร็วมั้งครับ
บัว ยังว่าเป่ากับคนต่างภาคเนี่ยครับอย่างเดียว
โอ้
โอเคคั่วเลย เอาผู้นี้
หม้อครึ่งหม้อเลย
เอาผู้นี้เอาผู้นี้นะ เอาผู้นี้ตั้งผู้หูเรื่อง
เอาคัดเพลงก่อน อันไล่เสาหนานี่คือต้องคัดเพลงก่อน
ดูโทษมัน
เขาขอเพลงก่อน
ไปก็ตามไป
ชุดสองครับชุดสอง
เท่ากันเนี่ยก็อะไรนะลูก โฉนดดินเนี่ยทองดินยังจุด โอนนะ
อันนี้ผมเสียเป็นเด็ก
ใบหน้าสั่นวะ
เป็นเด็กบัญชี
เอาโอนเลยมึงดิ
โอ้ผงนัวลงไปแล้ว
เลย เดี๋ยวผมเสียหายนักดนตรี กินกันเลย
โอ้สอง
แต่คนเงินย่างเลยมันบ่
แจ่วบ่ครับ แจ่วยัง
ตับแจ่วตับเลยเนี่ย
แจ่วตับ
แก้วตับเลยนี่
แจ่วตับสูตรพิเศษเลย
เนี่ย
แจ่วตับไก่ อืมเอาเข้าต้วยเฉพาะอันแจ่วตับกับชิ้นแซบแล้วเนาะ ครับพี่น้องลงไปแล้ว ไก่ชุดสอง
อืม
ผู้ใดพ่อสิบริจาค
เอามีมีผู้บริจาคอยู่
โอ้ผักกะเพราสีม่วง สูตรเด็ดเลยนี่แซ่บๆหอมๆเลยตัวนี้ กะเพราสีม่วง โอ้นี่ โอ้ข้างบ้าน บุญหลง มีต้นมะพริกต้นตะเภากะเพรา ใส่ต้มไก่ด้วยกันเลย ยิ่งเด็ดยิ่งแตก
เป็นเด็กเพื่อน หอม
แต่ว่าสุดท้ายก็สิได้ร่วมกัน
ว่า
โอ้กระเพราลงไปแล้ว ตัวนี้สีจวด แต่ว่าสุดท้ายก็ร่วมกันคือเก่า
บ้านก็กลับแต่ว่าหมายถึงว่าเวลามา ก็หมายถึงว่าวันพฤหัสวันศุกร์พวกเธอจะได้มาเข้าเพลงกัน
อย่างพี่ก็บอก
พี่ดีๆมันก็ไข่
นี่แหละ พ่อเรียนนั่นเนี่ย มาให้กัน
โอ้ย เออสีแดง
ไปน้ำคนมันไหลดิ
ว่ามึงเดี๋ยวเนี่ยมันอาก็บอกที่ว่าอาเฮ็ด เอาก็บอกว่าอาเฮ็ด
เอายันมาสวดๆก็ได้หมอ
มึงเนี่ยหนีกู ถามกูอา
อุ้ย เสียบใช่ไหม
แซ่บแซ่บ
อาเป็นอาเจ้าดี
เกี่ยวห่อพ่อกันบ่เนาะบัดนี้
ถาม
ยังบ่พอเลยคนใหม่ปะ
คันเนี้ยมึง
อ๋อต้องเฮ็ดอีกบ่เฮ็ดอีกก็ได้มันสิบ่พอ
กับคนไหม
หรือว่าเพิ่มน้ำ
เออเพิ่ม
เพิ่มน้ำเพิ่มพริก มันจะสิบ่พอกัน
เนี่ย วิธีเดียว อืมวิธี
เดี๋ยวสิบ่พอกันจ
ชัด เขายอมไม่ยอมค่ะ
อืมมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะก็แจ้งมาอย่างนี้แหละ
แล้วอะไรเด้แล้วอะไรเด้มาเลยลง เฮ้ย
ชั่วโมงนึงเมื่อกี้
ำ
อันนี้เอาไปเลยน้ำมันเนาะ
เออ
แม่น โอ้โหหม้อใหม่ปรุงแล้ว
คนไว้ใจคนผู้เดียว บักคำมึงยังไม่ไว้ใจกูได้ไอ้ชัด
คือโอ้เต็มเลย
ลงเลย ลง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 
เต็มหม้อเต็มเต็มเน้นๆเลย
ไก่บ้านหรือไก่บ้าน
ไก่ไก่ ไก่บ้านอยู่บ่ผู้ผู้ไปซื้อ
ตาสีตรงเนี้ยหยิบกลับไปอันนั้นพอดีก็โทรมา
ตักเลยตักเลย
เออเอาเอาขึ้นไปเลยไปขึ้นไปก่อน
หมดอย่าง
ตักแล้วครับพี่น้อง
มีส่วนหลายๆเด้อบาทที่นี่หาส่วนก็ได้
ซ้อนต้องครบก้น อ่านี่ต้องมาถ่ายทางนี้นี่แจ้งเลยนี่
เนี่ย
โอ้นี่
เปิดเปิดอะไรออกมาเดี๋ยวผมลากให้
เป็นไม่ว่าอะไร ไม่เลี้ยแล้ว ตึงสองขางเลยลมสองที
ลง มาเด้อมาเด้อ
ตักแล้วครับพี่น้องตักแล้ว
ลมเสียเรียกไปฟ้า
เสียใจดินี่ มานั่งมานั่ง
อย่างหารถไฟเว้ย ใครยุ่มลมไปทางฝุ่นว่าลมมาทาง
เยอะล่ะ
รถไฟลมน้ำเลย
โอ้ยมันมันยำบ่ขาดดอก
พี่น้องแล้วแล้ววันนี้
ดูดเอาละก็ไว้ต้มมื้ออื่น
กินน้ำบ่อย
นะครับลงมือก่อนเลย
มาเด้อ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 
มา
โอ้กินเขาว่าเป็น
มามา
กินเป็นเนาะ
โอ้ย มากินเด้อ
อ๋อเดี๋ยวผู้ถ่ายกินน้ำลังคือเก่าครับ โอ้ย
เป็นหมอมาก
อืม
มันสมบัติ
มามามา
โอ้ยมืด
นี่กินข้าวแรง
ข้าวรอบเดียว เช้าเที่ยงแรงรอบเดียวเลย
เศร้าผมนี่
มาแกง
ครับครับครับ
คุณลงอยู่วะครับ
หลงไอ้มาหาหลง
เอาเอาเอา
เกียร์ครับเกียร์ไง
โอ้ถ้วยพิเศษเด้อนี่จานเก่ง
อันนี้พิเศษบอก
อยู่ข้างใน
ปรุงพิเศษ
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับวันนี้
เดี๋ยวมืออื่น
ต้มไก่ต้มไก่
เดี๋ยวสิลองไล่รายการของคุณลงไผ่แล้วครับน้องสิแก อื่น ได้
โอ้หนวด
โอ้เป็นไรเนาะเป็นไรเนาะ
นวดดีครับ
จนได้แก้แล้วนะ
อืม
จนได้แก้แล้วนะ
มืออื่นบ่ครับ
เจียวตับอืม โอ้
เป็นเป็นเป็นร้านเขาบอกว่าสร้างเสียง
มีอย่างน้อทางคุณ ได้ยังมากินเนาะทางผม
มันมาป้านี่ได้ป่ะ
ออกมาเป็นรูปแบบใด
แก้วว่าเป็นไรวะ
หลักๆก็คือลงกับซียู กับ
เอาครับพี่น้องเอาไว้ตรงนี้เลยครับอันมือผู้ถ่ายก็ไว้ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับผม
จะกลับบ้านแล้วก็เที่ยวมาเอานะ